พ่อหนูครับพี่น้อง มันมาเต้นแขกโลดครับผมยิ่งนำมาท่านครับผมหนุ่มบ้านโอ้เรามวยไผเป็นหมูเล่าหน้าครับ หนุ่มบ้านป่าก็เห็นหนูสามตัว สวัสดีครับพี่น้องหนุ่มบ้านป่านาตีนบ้านครับผม วันนี้หนุ่มบ้านป่าก็สิพาพี่น้องไปอั่นจอบเขาหนูครับหลังจากที่เขามากองไว้เนาะ วันนี้ก็ ลมว่อยๆครับผม ลมวีวีจังหน่อยคือสีหนาวๆอยู่ดอกก็มากับอีแกบคู่ใจคือเก่าครับพี่น้อง ใส่ล่ะครับผม มากับอีแกบคู่ใจกับถุงเข่าวความครับเพื่อมันกินเบิดหนุ่มบ้านป่าก็สิเอาไปเสริมครับ ยันนี่ก็เป็นเวลาสองทุ่มครับพี่น้องหนุ่มบ้านป่าก็เฮาแต่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นำแม่แล้วเนาะ เพิ่น แขนเพิ่นเจ็บครับมันเฮ็ดหยังบ่ได้ครับผมก็เลยเอาแต่เฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซ่านเฮ็ดนำเพิ่นแล้วเดือนก็แจ้งครับพี่น้องมื้อนี้ เดือนก็แจ้งจักหน่อยไปครับพี่น้องหนุ่มบ้านป่าสิพาไปจอบเบิ่งในบ้านนี่ คือบ่เฮามื้อนี้ บ่ทันเข้าครับพี่น้อง บ่ทันเข้าครับผม กองนั้นก็บ่ทันเข้า บ่ทันเข้าเลยครับพี่น้องให้กองเข้าก็ยังคือเก่าอยู่ครับผม กองนี่ก็ยังคือเก่าอยู่ครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้อง หนุ่มบ้านป่าก็สิขึ้นไปเบิ่งอยู่เทิงหมู่ครับกองที่หนุ่มบ้านป่าไปกองอยู่สวนยางพุ่นเนาะ อันอยู่นี่หากองบ่ทันเขาครับผมนึกเด็กหนุ่มบ้านป่ายังสิพาพี่น้องลงมาจอดทั้งทั้งใต้นี่ครับผม หนุ่มบ้านป่าสิขี่รถไปพุ่นล่ะไปพี่น้องจะไปพ้อกันอยู่กองเขาอยู่ป่ายางครับ อัปเดตสถานการณ์ครับพี่น้อง อันหนุ่มบ้านป่าอัน หนุ่มบ้านป่าอัน ว่าสิไปอันหนุ่มบ้านป่าหันว่าสิไปอันนั้นเนาะครับเนาะว่าสิไปเบิ่งกองเขาอยู่สวนยางครับมื้อหัน หนุ่มบ้านป่าเพิ่นย่างมามาเบิ่งครับกองที่มัดแยงเบิ่งแล้วพ้อหนูครับพี่น้อง มันมาเต้นแขกโลดครับผมยิงนำบ่ทันครับผมหนุ่มบ้านป่าก็เลยจ่อเบิ่งจะข้าวบาดนี้ จ่อเบิ่งจะข้าวก็เลยไปย่างกองเบิ่งใหม่อีกครับผม พ้ออีกกองหนึงครับผม เออตัวแบบใหญ่มันหันหน้าใส่เฮาจังซี่เนาะเห็นสองตาครับผม ก็บ่ได้ยิงอีก ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มครับบาดย่างหนุ่มบ้านป่าย่างไปกอกไปจอบสองกองอันที่เป็นทางเข้าไปครับผม ผันไปแงกเบิ่งกองทั้งผุนก้อนกองอันทั้งทั้งต่อหน้าก้อนจะแงกว่าพี่ครับผม พ่อหนูอีกครับตัวนี้แห้งใหญ่ครับพ่อหนูสามตัวละพี่น้องเดือนมันแจ้งครับมื้อนี้หรือจังได หรือหนุ่มบ้านป่าเฮ็ดกองเขาแจ้งโพดบ่ซั่นดอกก็เลยมานั่งพิจารณาอยู่นี่นะครับผม กับอยู่ทางบ้านเขาก็อันสายหนังครับผมหนังกลางแปลงมันจะตื่นเสียงหนังซะบ่หนุ่มบ้านป่าว่า เดี๋ยวหนุ่มบ้านป่าสิพาพี่น้องจอบจะเข้าครับผมเทื่อมันหมานครับจักสิจังไหนล่ะมื้อนี้ ยายก็อยู่คนเดียวเนาะพืชน้ำยายกับปานนั้นหนุ่มบ้านป่าก็ได้มา มาก็ไม่ไผอยู่เฮือนน้ำเล่าน้องก็ไปเบิ่งหนังครับผม เฮ้ยแต่ว่าเสียงหนังคือสิมิดละเดียวนี่ จังเบิ่งน้ำกันพี่น้องจังลุ้นเบิ่งเฮามื้อนี้สิหมานบ่ โอ้ยใส่ละน้ำกินก็ได้ ครับพี่น้อง อันหนุ่มบ้านป่าก็ได้ขี่รถมาแล้วครับพี่น้องอีกไม้หนึ่งครับไปหนุ่มบ้านป่าสิพาพี่น้องไปจอบเบิ่งอีกข้าวครับผม อันไปเบิ่งไม้สวนยางเนาะเพราะว่าหนุ่มหนุ่มบ้านป่าจอบอยู่หันหลังจากที่เห็นมันเข้าตอนสามทุ่มก็นั่ง นั่งเล่นถ่าอยู่หันครับก็บ่ทันเห็นครับก็เลยว่าสิมาเบิ่งหม่องอยู่ป่ายางนี่แหละครับผม เห็นหนูสามตัวพี่น้องเอ้ยบ่ทันยิงจักตัวมีมีแต่บักใหญ่เอฟๆบักใหญ่ๆ ไปพี่น้องมาเบิ่งนี่ซะก่อนเฮาจังสิง้อลงไปเบิ่งผุนสิเด็กๆเนาะครับเนาะ เบิ่งไม้ป่ายางนี่ล่ะ ไม้หม่องเพิ่นใส่กับกระปูนครับผมเหยื่อกระปูนล่ะ บ่ทันเข้าอยู่ครับพี่น้องสองกองนี่ บ่ทันเข้าครับพี่น้องหนุ่มบ้านป่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งอีกสองกองอยู่ทางใต้ครับผม ครับพี่น้อง หนุ่มบ้านป่าก็ มามื้อนี้ก็บ่หมานหรอกครับผม หนุ่มบ้านป่าก็ได้ ตอนนี้ฮอดแต่สี่ทุ่มครับผมสี่ทุ่มครึ่งนี่แหละคือหนุ่มบ้านป่าเบิ่งเวลาก็ได้ หนุ่มบ้านป่าสิได้ออกเมื่อครับผม อีแม่เราอยู่ผู้เดียวครับผมน้องชายก็ไปเบิ่งหนัง หนังกลางแปลงอยู่วัดบ้านหนุ่มบ้านป่าล่ะครับผม คันไปเบิ่งหนังเพิ่นคือยังเสียงหนังมิดแล้วก็บ่เห็นมาเฮือนครับเพิ่นโทรนำครับผม นี่โตนเล่าเล่าบ่มีไผเป็นหมู่เล่านะครับ หนุ่มบ้านป่าก็เห็นหนูสามตัวมือใหม่จังสิมาครับผมมื้ออื่นนี่ล่ะคือพอดีเฮียหนุ่มหยุดยางครับผม ก็จังสิมาจอบเบิ่งใหม่ครับผมโอ้ยแต่ที่ใดคันเฝ้าก็สิเข้าอยู่หรอกพี่น้อง คันคือลิโตนใหญ่เราอยู่ผู้เดียวเนาะครับเนาะจักสิว่าจังไหนผู้เฒ่าล่ะซอยตัวเองกับบ่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปานใดครับผมแนวมือเพิ่นหักครับผม ไปพี่น้อง มือใหม่ยังว่ากันใหม่เฮ็ดจังไดมันฟ้าวหมดนี่โอ้ย ไปหนุ่มบ้านป่าก็สิออกเมื่อได้บัด คลิปนี้ก็จบไว้ซ้ำนี่ครับสวัสดีครับ